บรรยากาศบัส เขาเรียกอะไรนะเอ่อ บขส บขสคัปปาโดเกียมื้อนี้จ้า มื้อนี้ขอภาคลาวบ่ขอภาคอีสานบ่ เบิ่งบัดเนี่ย เบิ่งวิวข้างหลัง งามหลายจ้า อันนี้หม้องพักจากหม้องพักเฮานี่ย่างมานิดเดียวเองเด้ เออ เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้คือแบบลมดีมากจ้ะ แดดคือแสบผิวจ้ะ แต่ว่าก็บ่เฮ็ดบ่สามารถเฮ็ดอิหยังกระแตได้ เพราะว่า หนังเราหนา เราถึกเราทึน โอ้ยหอม หอมจุงเบยหอมอะไรวะ นี่จ้ะ หน้าสู้แดด เราไปจอง ทัวร์ ทัวร์รถรถเขาจะบอกว่าเอิ้นว่ารถหยังวะ หนึ่งรถอัน รถรถมาริโอ รถเด็กน้อย แล้วก็รถอันโอ้ยรถอีหยังอีกบ่ จำบ่ได้ อ่านกันกันนะ เดินมาร้านอาหารเกาหลีแล้วนะคะ อยู่ติดกับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเลยอยู่ติดกับร้อยเอ็ด <laughs> อยู่ติดกับร้านร้อยเอ็ด นะ แล้วยางเขาซ้อยกัน นี่ เบิ่ง ผ้าพรมจ้ะ ดู นี่ถ่ายรูปกับพรม เอา รถมาจ้า หลบหน่อย หลบหน่อยหน่อยพระเอกมา นี่พรมเต็มเลย Merhaba Kolay gelsin teşekkürler นี่ เฮ้ยบรรยากาศดี มันแบบน่าเดินเล่นแบบ ย่างเล่นคือย่างเล่นบ้านเฮาแหมสมัยเด็กน้อยแหม มีผู้ใดรู้สึกคือเฮาบ่ ตอนน้อยๆนำบ้านนอกจั่งซี้แหม เออหม้องย่างหม้องหยัง แบบ ไปย่างจอบเบิ่งบ้านคนบ้านผู้ใดมีผลไม้อิหยัง พู้นน่ะเว้าไป ก็บ่เคยเฮ็ดดอก <laughs> แต่ว่าคันอยู่นำบ้านเราเนาะก็รู้จักกันเบิดจั่งซี้แหม ไปบ้านผู้ใดก็ เขาเจ้าก็เออเอาอันนี้บ่เอาอันนั้นบ่อยากเด็ดอิหยังเอาเลยจั่งซี้นะ อย่างหม้องนี้ก็เบิ่งเบิ่ง อันนี้บักองุ่น เบิ่งจ้า